แต่จริงๆค่ะนะคะ อ่าต่อไปนะคะน้องรับบทอะไรในเรื่องคะ
รับบทเป็นคมครับ
รับบทเป็นคมนะคะแล้วคมในเรื่องนี้มี บทบาทเป็นยังไงบ้างคะ บทบาทเงียบค่ะ <laughs> น้องก็บอกว่าเงียบ
เป็นเด็กจากบ้านนอกที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพ
เด็กจากบ้านนอก
ครับ
อ๋อนะคะแล้วก็
ก็ไม่ค่อยมีตังค์
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ด้วยนะคะแล้วแล้วอาศัยอยู่วัดนะคะ
อืม
อ่ะ
วัด
รู้ไหมรู้จักรู้จักพี่เขาไหม รู้จักใช่ไหมอ่าชอบเขาไหมคะ ชอบใช่ไหมแล้วพี่คนนี้ล่ะอยากถ่ายรูปใกล้ๆไหม ได้ถ่ายกันแน่นอนนะคะแล้วน้องออกัสนะคะรับบทเป็นอะไรเอ่ยในเรื่อง
รับบทเป็นพีทครับ
เป็นพีทนะคะ ในเรื่องนี้แบบว่ามีบทบาทแบบไหนบ้าง
ก็อยู่ในชมรมเชียร์ครับ
ชมรมเชียร์นะคะ
เป็นเพื่อนสนิทกับเอิญครับ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวกลับมาที่ น้อง
กัปตันครับกัปตัน
กัปตันบ้างนะคะโอ้ที่ฉันลืมนะหมดวัยนั้นไปแล้ว <laughs> น้องกัปตันนะคะรู้สึกเป็นคู่จิ้นกับน้องปุ่นใช่ป่ะ
ครับผม
อ่านะในเรื่องนะอยากจะถามว่านะคะ ฉาก love scene อ่านะคะตื่นเต้นไหม
ก็
ตื่นเต้นไหม
หวั่นๆนิดนึง
วันวัน วันวันแบบไหน
หวั่นๆแบบใกล้แล้ว มองมองใกล้เข้าไปแล้ว
ใกล้ ใช่ไหมใช่ใช่ไหมตัวจริงใช่ไหม
ไม่ใช่เห็นเห็นเห็นหนวดพี่ไว้ซะก่อน
ไม่ใช่ นะคะ อ่า
แบบจะอารมณ์จะเกิดแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
มันเป็นแค่บทบาทใช่ไหม
เป็นถือว่าเป็นบท
ตัวตัวจริง
ฮะ
ตัวจริงเป็นไหมเป็นไหม
ก็อยากตามที่บอกผู้ชายยังไม่เกิดอารมณ์เท่าไหร่
เกิดเมื่อไหร่คะ
ก็ต้องรอดูครับผม
อ่าต้องรอดูนะคะ มีปัญหาอะไรไหมคะมีปัญหาในการแสดงไหม
ก็มีปัญหาแบบ เหมือนเจอหน้าพี่ไหวจนรู้สึกเขิน
อ่ะโทษทีนะคะ
ๆโทษ
อ่ะนะคะเดี๋ยว แล้วตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างหรือเปล่า
ก็ตอนนี้ Love Sick The Series เพิ่งจบไปนะครับ ก็เตรียมตัวอาจจะเริ่มถ่ายซีซั่นสองภายในต้นปีหน้าครับผมก็รอติดตามกันดูนะครับ
ติดตามทางไหนได้บ้าง
ก็ตอนนี้ก็มีทั้งเพจ Love Sick The Series แล้วก็เพจ ไอ จี ของนักแสดงแต่ละคนนะครับ ก็สามารถไปติดตามกันได้ครับผม
รู้อยู่ใช่ไหมคะ ไอ จี ของนักแสดงแต่ละคนรู้ใช่ไหมอ่านั่นแหละนะคะเดี๋ยวก็ติดตามนะคะ Love Sick The Series นะคะซีรีส์สองได้ซีซั่นสองนั่นเองนะคะแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยขอกลับมาถามเรื่องละครบ้างนะคะแต่ว่าเรื่อง
ครับ
Love Sick The Series นะคะซีรีส์ที่ซีซั่นสองนี่จะมีแบบว่านะคะ love scene กัน เยอะมากกว่านี้ไหมอ่าเยอะมากกว่านี้ไหมอีกนิดนึงนิดนึงบอกนิดนึง
อย่างไปหัวหินก็ไปกอดกัน
ไปกอดกัน
ไปกอดกันแล้วก็ยัง ก็
กอดกันยังไงคะกอดกอดให้ดูได้ไหมกอดกอดกอดน้องออกัสกอดให้
กอด กอดใคร
กอดให้ดูหน่อยออกัส อ่านะกอดกันแบบนี้แต่ว่าในละครดุดันกว่านี้ไหมดุดื่มไหม
ไม่
เอาใหม่เอาใหม่
พูดถึง
กอดเยอะไม่ได้เดี๋ยวพี่ไว้พี่ไว้หึงใช่
นะคะ อ่านะคะเดี๋ยวขอถามอีกนิดหนึ่งนะคะเขาบอกว่า Love Sick The Series นะคะ Copy ฮอร์โมนจริงป่ะ
ไม่จริงครับไม่จริง
จริงไหมไม่จริงใช่ไหมแล้วมันแตกต่างจากฮอร์โมนยังไง
ให้แฟนคลับตอบเลยไหม
แฟนคลับตอบ ไม่จริงใช่ไหมคะไม่ได้ก๊อปปี้อ๋ออ๋อดิฉันเข้าใจผิดใช่ไหมคะ
ครับ
<laughs> ไม่ได้ก๊อปปี้มานะคะ แล้วนะคะน้องกัปตันนะคะตอนนี้นะคะมีผลงานคือเรื่องถ่ายทำอยู่
ครับ
Love Sick The Series สองนะคะ
ก็เตรียมตัวครับผม
เตรียมตัวใช่ไหมนะคะ
เดี๋ยวก็จะเริ่มแล้วครับ
อ๋อนะคะแล้วถามอีกนิดนึงนะคะที่ฉันอยากรู้มากเลย <laughs> เข้ามาเล่นละครเรื่องนี้ได้ยังไงอ่า
ก็มีพี่ๆทีมงานครับติดต่อผ่านทาง Instagram ครับผมให้ไปลองแคส
ผ่านทาง Instagram นะคะแล้วน้อง
ใช่ครับ
เข้ามาได้ยังไงเอ่ย
อ๋อ ไลน์ครับ
เดี๋ยวให้พูดบ้างนะคะไม่ได้พูดเลยเลยอะไรนะคะ
ติดต่อผ่านไลน์ ติดต่อผ่านไลน์ไลน์
ผ่านไลน์แล้วก็เข้ามา cast ใช่ไหม
ครับผม
มั่นใจใช่ไหมคะว่าตัวเองต้องได้เล่นละครเรื่องนี้แน่นอน
ไม่ครับ
ไม่ ต้องได้สิเห็นมายืนอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะแล้วน้องออกัสเหรอคะเข้ามาได้ยังไง
ของผมก็คุณแม่รู้ข่าวมาครับว่ามีเปิด cast Love Sick ก็เลยไป cast
ไป cast
ไป ครับ แล้วก็ได้
นะคะคุณแม่มาด้วยไหมตอน cast
ไปด้วยครับ
มาด้วยใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ ดารานะคะนักแสดงเรื่องละคร Love Sick The Series นะคะ cast นะคะรู้เรื่องผ่าน ไอ จี นะ cast ผ่าน ไอ จี